บัวบุญบ่อเปื้อนปาทาวิทม มาลาตมบ่เตอตา ผุดผานสะอาดประดุจจา วุฒจัดประหัตมาน ต้องแสงอุสาอุบลละสาย ก็ขยายสู่คนทาน เชกเทวธรรมมคานาสาร มาทุสังฆโสพล บัวบานประทานพระปฏิสัม พิธธรรมทุดงดน หอมศีลละสังวรวิมล มีสะทกสภาพธรรม คือพุทธศาวกสกล ละอนนอุบาย นาม เนื้อนาประสา กุศลกรรม มาเกษมสว่างเรือง นิเทศนิทานนิทัศนัย นิรภัยนาใจเมือง หอมกรุ่นกรุณเนื้อกิจจะเนือง นิจะเชกสุเกสร มันเถิดพระธรรมวัฏวรัน ยุวลันชราอุพร มันจิตสนิท อานิจจชน ทุกขชัด อนัตตา บัวบานเพราะบุญบรมพุทธ ทาวิสุทธศาสดา